ในส่วนของแผนการปฏิบัติการ ผ่าตัดโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็จะเริ่มจากการที่ เซนต์โจเซฟจะเป็นผู้ทำบัญชี รับเงิน 600 ล้านดอลลาร์ จาก ทางกองทัพบกจากบัญชีสัมปทานสร้างชื่อเสียงกองทัพบกสหรัฐของผมที่อยู่ที่เลขาธิการ กองทัพบกสหรัฐ ซึ่งรับผิดชอบดูแลจากคำสั่งของนายพลจอร์จซีมาเชลที่ดูแลการให้สัมปทานสร้างชื่อเสียงกองทัพบกสหรัฐ จัดสรรเงินงบประมาณตั้งแต่ 600 ล้านดอลลาร์ก่อน แล้วก็จะจัดหาการสนับสนุนให้ได้ครบ 1 ล้านล้านดอลลาร์สำหรับการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงฟรีในสหรัฐอเมริกา และแต่ละประเทศก็ใช้อัตราแลกเปลี่ยนของแต่ละประเทศในการที่จะรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงฟรี แล้วก็แพทย์จะได้รับเงิน 1 ล้านดอลลาร์ ต่อท่านในสหรัฐหรือ 1 ล้านรูเบิลในรัสเซียหรือใน อินเดียก็รับ1 ล้าน รูปีก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ ก็จะมีว่า เงินจาก กองทัพบกสหรัฐจากเลขาธิการกองทัพบกสหรัฐซึ่งเป็นเงินค่าสัมปทานของผมก็จะสนับสนุนก่อน 600 ล้านดอลลาร์เพื่อจะให้ประธานาธิบดีสหรัฐจ่ายคืนให้ทางกองทัพบกสหรัฐ ในวันข้างหน้าเองเพราะว่าเราจะต้องจัดเตรียมในเรื่องของงบประมาณมาให้เพียงพอต่อการสนับสนุนการปฏิบัติการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งก็จะมีการให้การสนับสนุนมาอีกมีการประกาศมาแต่ต้องดูในแต่ละประเทศด้วยว่า จะให้ได้รับการสนับสนุนครบทั้ง 194 ประเทศทั่วโลก เมื่อได้รับการสนับสนุนครบแล้วการผ่าตัดก็จะรอการรับรองจากคณะกรรมาธิการกระทรวงสาธารณสุขก่อน ในการให้การรับรองในการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ใช้เป็นหลักฐานในการรับรอง ซึ่ง ให้ทางผู้บริหารประเทศแต่ละประเทศ นำไปหาการรับรองหรือการอนุมัติการรับรองการปฏิบัติการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงในแต่ละประเทศเมื่ออนุมัติครบ 194 ประเทศก็จะจัดสรรเรื่องของเงินทุน ในการที่จะหาการสนับสนุนจากการสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์และห้องผ่าตัดที่ทันสมัยแล้วก็ใหม่สำหรับการผ่าตัดโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยเฉพาะ โรงพยาบาลหรือว่าแพทย์ท่านจะผ่าตัดสมมติว่าจะผ่าตัดที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่นครราชสีมา ก็ท่านก็จะรับไป1 ล้านบาทหลังจากการผ่าตัด ห้องปฏิบัติการผ่าตัดก็จะเป็นห้องปฏิบัติการผ่าตัดใหม่ที่มีการสนับสนุนงบประมาณไป มีทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่มีอุตสาหกรรม อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้การ support ความต้องการห้องผ่าตัด รักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ เมื่อกระทำการเช่นนั้นไปเนี่ยก็จะทำให้ ห้องผ่าตัดมีความทันสมัยมีศักยภาพในการที่จะรองรับการรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยแพทย์จากการรักษาหนึ่งท่านแล้วหลังจากนั้นก็สามารถใช้รองรับการความต้องการในการรักษาโดยที่มีความสามารถในการรับรักษาฟรีแต่แพทย์ที่ผ่าตัดจะมีรายได้1 ล้านบาทต่อคน แล้วหลังจากนั้นแพทย์ที่มีรายได้1 ล้านบาทเนี่ยจะได้รับเงินจากเราในครั้งแรกก่อนครั้งที่สองเนี่ยก็จะเป็นต่อเนื่องมาโดยมีหน่วยงานประชาคมที่จะจัดตั้งผ่านสหประชาชาติเพื่อจะนำเงินสนับสนุนหลังจากหักค่าใช้จ่ายจากการปฏิบัติการในครั้งแรก นำมาสนับสนุนหรือจัดสรรในการรักษา ปฏิบัติการผ่าตัดโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยในคนถัดไปที่จะต้องได้รับ การสนับสนุนหรือการหาการสนับสนุนที่มีต้นทุนจากทาง ประชาคมสหประชาชาติ ที่จะจัดตั้งเป็นศูนย์กลางในการบริหารทรัพยากรที่ได้รับการสนับสนุนเพื่อการรักษา เพื่อการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง หลังจากครั้งแรกก็จะเป็นหน้าที่ของสหประชาชาติที่ได้รับมอบหมายแล้วก็จัดสรรเงินทุนเป็นหน่วยงานกลางในการบริหารทรัพยากรทางการเงิน เพื่อจะรองรับความต้องการในการผ่าตัดโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงฟรีในครั้งต่อไปจากครั้งแรกที่เราจัดนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยมันจะมีเงินที่เซนต์โจเซฟนะครับอาจจะเปิดบัญชีเอาไว้แล้วก็รับเงิน600ล้านจากทางเลขาธิการกองทัพบกสหรัฐก่อน แล้วก็600ล้านดอลลาร์ที่รับเนี่ยจะต้องสะสมให้ครบ1ล้านล้านดอลลาร์และแต่ละประเทศก็จะต้องได้รับอย่างเช่น ญี่ปุ่นก็1ล้านล้านเยน ที่จะต้องได้รับแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายเป็นค่ารักษา ทางการแพทย์ส่วนต้นทุนค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็หาการสนับสนุนแล้วก็หน่วยปฏิบัติการทางการแพทย์ที่สนับสนุนการผ่าตัดก็เป็นพยาบาลหรืออะไรต่างๆก็จะมีการจัดสรรเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆอีกต่างหากเพื่อจะให้ แต่ละคนมีประโยชน์ที่ได้จากการร่วมกันผ่าตัดซึ่งเป็นรายได้หรือเป็นสินน้ำใจนะครับถือว่าเป็นสินน้ำใจที่เอื้อเฟื้อหรือว่าให้ความกรุณาในการสนับสนุน การปฏิบัติการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกันทุกคนทุกฝ่ายซึ่งทีนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วนะครับเงินในบัญชีจะถูกรวบรวมไว้เซนต์โจเซฟนะครับ แล้วก็ทางเซนต์โจเซฟที่รวบรวมเงินบริจาคเงินสนับสนุนนะครับไม่ได้รับบริจาคเงินสนับสนุน แล้วก็รัฐบาลไหนจะสนับสนุนก็จะสนับสนุนเข้าบัญชีของ ที่จะให้ทางเซนต์โจเซฟเนี่ยเปิดทำบัญชีเอาไว้ ถ้าไม่ทำผมก็จะทำเอง แล้วก็จะแจ้งบัญชีต่างๆ เพื่อรับการสนับสนุน ทีนี้การสนับสนุนเนี่ยผมก็จะหาเพิ่มเติมจากที่มีอยู่แล้วที่มีประเดิมมาอยู่แล้วทั้ง600 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ถ้ามาจากประเทศญี่ปุ่นก็ต้องจัดสรรเข้าบัญชีมา หรือว่าจะให้เซนต์โจเซฟเป็นผู้จัดการในแต่ละประเทศ เพื่อจะมีบัญชีเก็บเงินไว้จำนวน1 ล้านล้าน ในคำว่า1 ล้านล้านนี่หมายความว่าค่าเงินประเทศจีนก็1 ล้านล้านหยวนและค่าเงินในประเทศญี่ปุ่นก็1 ล้านล้านเยน เพื่อจะเก็บเงินตัวนี้จ่ายให้กับแพทย์หลังจากการผ่าตัดและคนไข้ฟื้นตัวหลังจากผลการรับรองการผ่าตัดหรือการอนุมัติให้ผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ มีหลักฐานการรับรอง จากคณะกรรมการกระทรวงสาธารณสุข เขาอนุมัติให้ทำการผ่าตัดได้ แล้วเป็นหลักฐานที่เราจะผ่าตัดตามแผนปฏิบัติการผ่าตัด ถัดจากที่ปฏิบัติการตามแผนการผ่าตัดแล้วเนี่ย ก็จะมี เรียกว่าการรับรองการหาย หรือการฟื้นตัวหรือหายจากการเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหลังจากการผ่าตัด แล้วก็ แพทย์ก็จะรับท่านละ1 ล้านในการร่วมผ่าตัด แล้วก็ทีมงานคณะแพทย์จะเป็นวงเงินเท่าไหร่อีกก็เราจะหาการสนับสนุนอีก แล้วก็ ซึ่งในการหาการสนับสนุนตรงนั้นมาเพิ่ม ก็จะทำให้เราจ่ายตรงที่ต้องจ่ายสำหรับคณะบุคลากรทางการแพทย์ตั้งแต่ผู้ช่วยพยาบาล ตั้งแต่พยาบาล แล้วก็ผู้ช่วยแพทย์แล้วก็แพทย์ แล้วก็คณะที่เกี่ยวข้องจะมีสักกี่สิบคนก็คือทุกคนต่างได้รับในส่วนของการสนับสนุนค่าใช้จ่าย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะไปส่ง เขาผู้ป่วยหลังจากผ่านการพักฟื้นแล้วไปร่วมกันรับการแสดงการ แถลงข่าวแถลงการต้อนรับทรัพยากร จาก ผู้เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกลับคืนสู่สังคมที่มี ความเป็นผู้มีศักยภาพ หรือความเป็นคืนความเป็นผู้ที่มีความ จะเรียกว่าเขาได้กลายเป็น ทรัพยากรที่สำคัญของประเทศ ประเทศละ1 ล้านคนที่จะได้รับทรัพยากรที่มีศักยภาพกลับเข้าสู่ การเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศต่อไป ทีนี้เมื่อได้รับกลับคืนการเป็นทรัพยากรที่สำคัญกับประเทศต่อไป ก็จะเป็นผลตอบแทนหรือต่างๆที่รัฐบาลต่างๆ ได้ร่วมสนับสนุนลงทุน เมื่อรัฐบาลต่างๆ ได้ร่วมสนับสนุนลงทุน ก็จะเป็นประโยชน์ของเขาเองในการที่เขาจะได้คนที่เป็นผลงานในการสนับสนุนการปฏิบัติการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงของแต่ละประเทศ เมื่อได้เช่นนั้นแม้แต่ประเทศยากจนเราก็ยังหาการสนับสนุนเพื่อให้ได้นะครับ ในเป้าหมายที่เราวางไว้ ซึ่งก็จะทำให้ประชาชนได้รับการรักษาพร้อม ๆ กัน การเปิดปฏิบัติการแถลงข่าว การปฏิบัติการผ่าตัดก็จะแถลงข่าวในแต่ละประเทศพร้อมกัน แพทย์ก็จะขานความพร้อมพร้อมกันทั้งล้านคน เริ่มปฏิบัติการผ่าตัดก็เริ่มพร้อมๆกันทั้งล้านคน แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งผู้ผ่านการผ่าตัดกลับคืนสู่การฟื้นฟูนำสู่การเดินได้กลับใช้ชีวิตปกติในสังคมโดยเป็นร่วมกับหน้าโพเดียม แถลงข่าวของ แถลงข่าวหรือแถลงกล่าวต้อนรับ ผู้ป่วยที่หายขาดจากโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงกลับเข้าสู่สังคม โดยฐานะรัฐบาลที่เป็นเจ้าของผู้ให้การสนับสนุนในการสนับสนุนบริการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงทั่วโลก ซึ่งเขาก็จะมีทรัพยากรที่เป็นผลงานจากการสนับสนุนการปฏิบัติการผ่าตัดรักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงทั่วโลก ก็รวมแล้ว 194 ประเทศก็ 194 ล้านคนที่จะกลับเข้าสู่ทรัพยากรที่มีศักยภาพ ที่เป็นกำลังที่สำคัญของประเทศกำลังที่สำคัญของสังคมกำลังที่สำคัญทางเศรษฐกิจกำลังที่สำคัญของรัฐบาลที่เป็นเจ้าของผลงานต่อไปนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะสรุปนะครับว่าแผนปฏิบัติการผ่าตัดมีอยู่ ในเรื่องการเงินก็ทางเซนต์โยเซฟนะครับ เพื่อจะบริหารจัดการกันนะครับ ก็แจ้ง มา เพียงเท่านี้นะครับ